ฮอนด้า ริเริ่มแอปพลิเคชัน CANDEE ต่อยอดเทคโนโลยีบล็อกเชนสู่แพลตฟอร์มบันทึกความดีและสุขภาพ ฮอนด้า Automobile ประเทศไทย พร้อมด้วย Bitkub Blockchain Technology และคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมแถลงข่าวการร่วมมือกันของทั้ง สาม องค์กร ในการขยายต่อยอดการใช้งานแอปพลิเคชัน CANDEE โดย Can มาจากสามารถ และดีมาจากทำความดี เพื่อให้การทำความดีและการใส่ใจสุขภาพ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ และทำได้โดยง่าย และจะได้รับโทเค็นดิจิทัลจากการร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ และกิจกรรมเพื่อสุขภาพของคนในองค์กร โดยนายพิทักษ์พฤทธิสาริกร ประธานคณะกรรมการ บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดเผยว่า ฮอนด้า ในฐานะผู้ริเริ่มแอปพลิเคชัน CANDEE ซึ่งเกิดจากจุดเริ่มต้นเมื่อ สาม ปีก่อน โดยการรวมกลุ่มคนรุ่นใหม่ จากหลายหน่วยงานในองค์กร ให้มาเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นเทคโนโลยีหลักในอนาคต และจะสามารถนำมาปรับใช้กับธุรกิจ ฮอนด้า ได้ จึงเกิด Blockchain Innovative Technology ขึ้น ซึ่งถือเป็นโปรเจกต์ของคนรุ่นใหม่ใน ฮอนด้า ที่ได้เริ่มต้นศึกษาเทคโนโลยีบล็อกเชน และท้ายสุดได้เลือกไอเดีย Time Banking มาพัฒนาจนเกิดเป็นแอปพลิเคชัน CANDEE โดยได้ร่วมมือกับ Bitkub พาร์ทเนอร์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องบล็อกเชน ช่วยให้คำปรึกษาและบริการด้านเทคโนโลยี ร่วมพัฒนาระบบการทำงานของ CANDEE ให้ตอบโจทย์และง่ายต่อการใช้งาน และได้เพิ่มเติมเทรนด์การดูแลสุขภาพ ซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคโควิด สิบเก้า โดยได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มพนักงาน ฮอนด้า และขยายต่อยอดการใช้งานสู่องค์กรภายนอก ไปยัง Community Partner รายแรก อย่างคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งมีแนวคิดเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องสุขภาพ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขยาย community การทำความดีและสุขภาพ ให้แข็งแกร่งต่อไป การผนึกกำลังของ partner ในครั้งนี้ ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นของแอปพลิเคชัน CANDEE ที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งใน CANDEE Ecosystem เพื่อเป้าหมายในการขยายสังคมแห่งการทำความดี และการใส่ใจสุขภาพ ในรูปแบบไม่แสวงหากำไรออกไปอย่างไม่มีสิ้นสุด เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคมต่อไปนั่นเอง